ตัวเองแป๊บนึงนะพี่ขอเรียกแล้วเรียกเหรียญ10หน่อย
เก็บ เอาตังค์ใส่เป๋า
หยอดตู้หยอดตู้ อันที่หยอดได้นะจะเอาใหม่มาก
ลงมา
เองอันนี้ใหม่ขอโทษหายไปไหนละ
ถอยมาถอยมา วาง
อันนี้มันใหม่เลยไม่ลง
ไหนตังค์ใส่เป๋าแล้ว งงอะไรอีกเนี่ย นี่เก็บใส่เป๋า งงอะไรเฮ้
บางคนก็ว่า
เก็บบิลด้วยเก็บบิลไปให้ป๊าป๊า
บ้านเลยบุญเดือนสี่เอามันเหลือ
ใส่เป๋าไปให้ป๊าป๊าลูก
บุญเดือนสี่
เอาตะกร้าไปเก็บ โหนตะกร้าหล่นแล้ว
ก็เป็นบุญเดือนสี่ทั้งหมดมันเหลือเลย
ตะกร้าไปวาง ไปวางบนโน้น โน่นโน่นวางบนโน้น
ได้ดูได้แล้วเนาะ
วาง วางเร็วไว้เก็บตังค์ ตังค์หมดแล้วก็เก็บเสร็จแล้วไง เอาอะไร เพราะก็ตะกร้าไม่มีตังค์แล้ว ทำไมอ่ะ ก็มันไม่มีตังค์แล้ว เก็บหมดแล้วพอแล้ว พอก่อน ไม่เล่นนะเลอะเลอะ